ครับ ชื่อลาเต้นะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อ
ชื่อลา ลาเต้ครับลาเต้เออครับผมแล้วก็
สวัสดีครับชื่อเจมส์สุภาพมงคลครับ
ฝั่งนู้นมีความสนใจไหมคะ
สวัสดีครับชื่อเนสศิลปภพครับ
เป็นคนต่อไปตื่นเต้นไหมได้มาร่วมงาน
อ๋อ ก็นี่ถือว่าแบบน่าจะเป็นครั้งแบบแรกเลยที่แบบเรามากับน้องๆในงาน EVEANDBOY ครับก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจะได้แบบเจอกับพี่มาร์คด้วยแล้วก็แบบว่าได้มาร่วมกับอีเวนต์ใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
อ่ะแล้วน้องๆอะคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่มาร์คครับผม
ได้
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้จักพี่มาร์คมานานแล้วครับก็เพิ่งได้เพิ่งเคยจะได้เจอครั้งแรกเลยครับ ดีใจสุดๆครับ
ครับ
จริงๆก็คือชอบพี่มาร์คกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตั้งแต่ GOT7 เนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
แน่นอนเราต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เราชอบอยู่แล้วถูกไหมเรามามาร่วมงาน
อ๋ออยู่ใน EVEANDBOY ใช่ไหมครับจริงๆก็มีหลายตัวครับผมแบบผมก็เดินเข้าบ่อย <laughs> อะไรอย่างนี้
ชอบอะไรเป็นส่วนใหญ่คะ
ชอบอะไรส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับแบบพวก
เป็นแนวไหน
skincare หรือไม่ก็แบบพวกแบบอ่าที่เราจะต้องใช้แบบในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยนะคะ
ครับผมจริงๆก็คือ Eve EVEANDBOY ก็เหมือนกับเป็นตัวเลือกที่เน็ตเดินเข้าบ่อยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริงๆ EVEANDBOY ก็คือเหมือนกับมีการมีของขายเยอะมากแล้วก็จริงๆเนี่ยก็เหมือนกับอย่างที่เจมบอกเลยก็เวลาซื้ออ่าแชมพูหรือว่าสบู่หรืออะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็จะเข้าไปซื้อครับ
อ่าแล้วน้องๆ
อืมเต้อะ
คนละคะ
ส่วนผมก็ชอบเข้าไปซื้อ skincare มากกว่าเพราะมีให้เลือกเยอะสามารถ
แบบ
เออแล้ว
อ่าส่วนผมก็เข้าไปซื้อชอบเข้าไปซื้อ
ผมก็
cleansing อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าเพราะเราแต่งหน้าบ่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะผลงานของแต่ละคนค่ะอัปเดตกันหน่อย
ครับผมก็ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมอยากเล่นกับอานนท์ครับผมเน็ตเจมส์นะครับผมก็จริงๆจบไปแล้วครับผมแต่ว่าทุกคนสามารถดู rerun ได้ทาง Mandee Channel ครับแล้วก็ uncut ที่ iQIYI นะครับผม
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเราก็อาจจะมี fan meet ที่ไทยเร็วๆนี้ครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยแล้วก็อ่าขอฝากซิงเกิลของพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอหรือว่า
อืม
Feel แฟนแล้วก็อีกเพลงหนึงก็คือเพลง Play Game ครับ
เป็นไงบ้างกระแสเพลงที่แบบปล่อยออกไป
ก็ดีครับผมแบบชอบที่แบบว่าทุกแบบว่าคนที่ฟังเพลง Feel แฟนอย่างเงี้ยก็สามารถเต้นได้ไวมากแบบเต้นได้ก่อนเราอีกอะอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เพลง
อืม ใช่ครับ
Play Game ก็ทุกคนก็ชอบมากๆก็ขอบคุณมากๆครับที่ชอบ
ไอ้นะครับเอาน้องๆน้องๆฝากผลงาน
น้องๆผลงาน
ก็ฝากซีรีส์เรื่องพบเธอด้วยนะครับ มีพี่เน็ตพี่เจมส์ร่วมแสดงด้วย
แล้วก็
ครับผม
แล้วก็โค้ดวัน
ใช
ครับผม
่
พบเธอนี่ถึงไหนแล้วคะ
ครับผม
ขั้นตอนถึงไหนแล้วคะพบเธอ
อ๋อคือตอนนี้ใน process คือเรากำลังแบบว่ากำลังโฟกัสที่เรื่องพี่พี่เจตคนคนกลางครับเพราะว่า
อืม อืม
เหมือนแบบเจมกับพี่เน็ตอย่างเงี้ยต้องเข้าไปเล่นด้วยก็เลยแบบว่าต้องให้พี่เจตคนกลางจบก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันต่อจากอย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหมเป็นการต่อเนื่องมาเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ติดตามเร็วๆนี้ครับผมก็จะมีติวเตอร์ยิมเน็ตเจมแล้วก็แบบพี่ๆชาวออฟฟิศเหมือนเดิมครับ
อืม
ถามในส่วนของ fan meet หน่อยสิ fan meet ของเรามีเฉพาะที่ในไทยเหรอคะมีไปแบบต่างประเทศด้วยไหม
เออ
อ๋อจริงๆก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ครับเดี๋ยวเราก็มีไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็อีกก็เดี๋ยวกำลัง plan ไว้อยู่ว่าจะมีประเทศไหนอีกด้วยครับแต่ว่าที่แน่ๆคือหลังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมาทำเกี่ยวกับเรื่องแบบ fan meet ที่ไทยด้วยว่าแบบการซ้อมหรือว่าการแบบเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับเราจะ
จะแตกต่างกันใช่ไหม
แตกต่างกับประเทศไทย
แตกต่างครับผม
ที่ไทยนี่คือจะยิ่งใหญ่แน่นอน
ที่ไทยก็คือเหมือนกับแบบว่าตอนที่คุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยครับเขาอยากให้เราแบบเป็นตัวของเราได้เต็มที่เลยคือเราชอบแนวไหนเจมส์กับพี่เนทชอบแนวไหนก็เลยเสนอเขาไปได้เต็มที่เลยครับรับรองว่าแบบทุกคนน่าจะเห็นในอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่เคยโชว์อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีคุยเริ่มคุยกันแล้ว
ใช่ครับผม
แล้ว guest ล่ะคะ
โอเค
guest เหรอครับ guest ยังบอกไม่ได้ครับผมแต่อยากจะบอกว่าก็เราก็มีอยู่ในใจแล้วอะไรเงี้ย
มีใครนะเนส
นี่ใคร
ครับผม
เน็ตใครครับ
มีพี่ๆแน่นอนครับ
ช่วงไหนคะเน็ตครับ ช่วงไหนประมาณที่เราจะได้เห็นการเน็ตพี่เจมส์ช่วงไหนครับที่เมืองไทยที่ไหนช่วงไหนครับ
ไอ้นะครับ ที่ไหนช่วงไหนขอ จริงๆพูดเลยว่าปีนี้แน่นอนครับผม
เจมส์หยิกน้องทำไมเจมส์หยิกเนสทำไม
ไม่หลุดเลย เจมส์จีทำไมอ่ะ
หยิกทำไม
ไม่สลับนะไม่สลับ
ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างสองคนอยากจะแสดงเสน่ห์ตรงไหนให้แบบแฟนๆได้เห็น
จริงจริงๆก็เราก็อยากจะแสดงทั้งอ่าเต้นแล้วก็ร้องมากขึ้นครับผมเพราะจริงๆพวกเราก็เหมือนกับมีอ่ามีการแสดงแล้วแล้วก็เราอยากจะโชว์เหมือนกับอีกอีกทักษะหนึ่งของพวกเราให้เห็นนะครับผมใช่ครับ
อย่างไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะเอาความเป็นไทยอะไรไปตกสาวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ น่าจะความเป็นตัวเราเนี่ยแหละครับผม
อ๋อ
นี่คือความเป็นไทยใช่ไหม
ความเป็นไทยครับผมสวัสดีครับ
อ่า
ครับผม
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
เออขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ